คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่7ถึงแถวที่8จะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า3 1 8จะน้อยกว่า589 5 8 9จะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว20 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือนสานีเลขท้ายสเลขท้ายสองตัวคือห้าก้าเอ้ยเลขเลข ข้างบนวันที่1ออก59จะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนําช่อง19-20มาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปากกลัก10บบนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่30ธันวาคม 2,566. สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว59งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่7บวกด้วยแถวที่9บวกด้วยแถวที่13 2สองครั้งและบวกด้วยแถวที่15ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่16กรกฎาคม2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กรกฎาคม2564 0บวก3เป็น3 3บวก5เป็น8 8บวก5เป็น13 13บวก1เป็น14ก็จะได้เลขดับ4เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่16 กรกฎาคม2,564ออก254ไม่ตรงกับ2ดับปากหลัก10บนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวบน57ได้เลขดับ4 4ก็ไม่ตรงกับ5ดับปากหลัก10บบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่1น,นี้เราจะได้เลขดับปากหลัก10บ,บนงวดวันที่30ธันวาคม2566ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16ทธันวาคม2,566 0บวก8เป็น8 8บวก5เป็น13 13บวก5เป็น18 18บวก4เป็น22ก็จะได้เลขดับ2ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่3บวกด้วยแถวที่5บวกด้วยแถวที่12ครั้งและบวกด้วยแถวที่13ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลัก10บนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16กรกฎาคม2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กรกฎาคม2564 3บวก1เป็น 4. 4ี่บวกสเป็น8 8ดแบวกสเป็น12 12องบวกหเป็น17ก็จะได้เลขดับ7เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่16กกรกฎาคม2564ออก2 5 7ไม่ตรงกับ2ดับปกักหลัก10บนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวบน57ได้เลขดับ2 2ก็ไม่ตรงกับ5ดับปากหลัก10บ,บนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับปากหลัก1 0บ,บนงวดวันที่3 0ธันวาคม2566ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คือง,งวดวันที่16ทธันวาคม2,566 6บวก5เป็น11 11บวก4เป็น15 15บวก4เป็น19 19บวก5เป็น24ก็จะได้เลขดับ4ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่6บวกด้วยแถวที่9-2ครั้งบวกด้วยแถวที่12และบวกด้วยแถวที่18ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลัก10บบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16กรกฎาคม2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กรกฎาคม2564 7นบเวก3เป็น1ิ สิบบวก3เป็น13 13าบวกสเป็น17 17จบเวกสเป็น21ก็จะได้เลขดับ1เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่16กกรกฎาคม2564ออก2 5 1. ไม่ตรงกับ2ดับปักหลัก10บนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน57ได้เลขดับเก้าเก้าก็ไม่ตรงกับ5ดับปากหลักสิบบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับปากหลักสิบบนงวดวันที่30มธันวาคม2566ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับเจ็ดบวกแปดเป็น1ิ 15, 15้บวกแปดเป็น23า 23บวก0เป็น23 23บวก4เป็น27ก็จะได้เลขดับ7ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขเด็ดประกักหน่วยบนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแต่มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดยล n e ID ของผมนะครับ ad 9กหน hlvru มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน qr code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร0 9 2 2 7 3 9 5 9 8ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อ,ตอไปก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนในบุ็ลนเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับโดยไลน์ไอเดีของผมนะครับ 812 CX w q b มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต,ใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่และงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนปักหลักร้อบนปักสองตัวบนแล้วก็3ตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลัก10บล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับ3ตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกําลังใจในการทําคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ